3คนลงกับพวกพี่
ดาดฟ้ามีคนปะ
โดดลงมาเลย
ลงไปแล้วพี่มันช้ากว่า
ดูกับผมตัวนึง อยู่ใต้ตีนเราเหรอ
ถ้าตีนโดดไปชั้นหนึ่งพี่ตัว
ล่ากันพี่
ตอนนี้จบใคร
ชั้นหนึ่งใช่ไหมพี่
ในห้องน้ำผม ตาย
Nice nice nice
นะ
ไม่มีลุยวิตตอง เที่ยวผมดูติ๊กเกอร์ตัน
SLR เหลือครับผม
ยิงไอ้เหี้ย MK12 อย่างแม่นไอ้สัตว์
เฮ้ย
ตายเลยพี่ตายพี่ตัวเดียว
แต่ใครมันน่ะ
ไหนลองดิติ๊กกาจู ติ๊กกาจู
ปืน K2 ไม่ใช่ปืนกลป่ะพี่
ปืนเป็นเหมือนสกาครับเหมือน
Yes
AK ของ M4 อ่ะ AK ของลูกเขียวอ่ะ แต่งน้อยอะไรเงี้ยดึงง่าย
คนลงหน้าตึกเราอีกนะ
ตัวไหนอะพัดมาให้ผมได้ปะ
มาร์ค3อะครับผมไม่รู้มันไปไหนอะแต่ล่มมันลงตรงนั้นอะ เพราะผมลงช้าไงผมเลยเห็น
มีซิกแพดให้ครับ
เอาครับ
รถมันยังเร็วแรงทะลุนรกอยู่วะตอน
ผมอยากได้กล้องคูณจัง
เจออยู่มั้ง
Where is helmet?
เราฆ่าไปกี่ตัวมันลงกับเราเยอะกว่านี้นี่
ค่าสองครับ แล้วบวกไข่
กี่ตัวเลยนะที่ลงกับเราอะ
ใช่ใช่หมดแล้วอันนั้นสี่ตัวนั้นหมดแล้วแต่หมายถึงไอ้ตอนหลังอะไม่รู้ พวกยาเยอะปะเอายาปะ
ไม่พี่เยอะเหมือนกันพี่ผมเอาแค่หมวกพี่
Self AED นี่คืออะไรวะพี่ชุบตัวเองเหรอ
ตัวเองครับ
ว้า เก็บไปเลยฮะของดีพัด ตอนพัดตายพัดกดใช้อ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าวิธีใช้ไงนะผมไม่เคยใช้เชื่อผมไม่มีหมวกว่ะไอ้กอด
บอกผมว่าพี่
ได้อยู่พี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตรงที่เราแพ้เขาเมื่อกี้พี่โซนนี้เลย
เอาหมวกไปบอกผมไม่ต้องใช้หรอก
เดือดเดือดเลยเดือดเดือดเลย ผมถือว่าผมฝึกไงไม่ต้องใส่
ปกติผมใส่นะพี่ไม่ใส่มันอันตรายนะ
สักพักเข้าหัวกูอีกแล้ว
เฮ้ย คนละหมวกคนละหมวก
อ่าโทษ
นี่เรากำลังพูดเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่
ว่าโกดังนี้ไม่น่าจะ
ข้างใน
แป๊บนึงให้ผมได้หมดแล้วผมได้หมดแล้วโอเค
แล้วพี่ เป็นระวังนะผมไม่ได้ตาม
ในร่องเหรอพี่
ว่านะครับ เออหนาแล้วเกินไอ้สัตว์
งงเว้ย ตัวเดียวเหรอพี่
ตายเลย
ไม่เหมือนมันให้ความรู้สึกเหมือนมีอีกเลยวะ
เออแต่ศพมันเกินมากอะ
เอ๊ะเสียงปืนมันดูเยอะกว่านี้นะนี่นะ
ดีใจไหมครับวันนี้โอ้ดีใจดีครับ มันเป็นรายการสำคัญครับผม
ชะตาชีวิตอะผมบอกเลย 6-2 ตรงนี้นะพี่
ได้ครับมาพร้อมเล่นแล้ว I'm ready ready let's go ไปเอารถลงรถกัน แผนใหม่เขาจำลองแผนที่ประเทศเกาหลีครับเป็นชนบทของเกาหลีครับแต่น่าจะจำลองขึ้นมานะ ที่เขาบอกว่า เป็นชนบทของเกาหลีอะข้อมูล
ครับสวัสดีครับผม
เจ้าตรงนี้โกดังรถร้อยของจริงว่ะ ไอ้เหี้ยนั่นรัวปืนเคอใส่ผมไอ้สัตว์เกมที่แล้ว
ขาดปืน7ว่ะพี่
ขาดลูกเหรอเลยขาดอะไร
โกดังเนี้ยเยอะโกดังเนี้ยเยอะ มีมินิด้วยฮะ
ขาดแค่ปากปืน เอา
อีกสักเกมยาวๆไปเดี๋ยวผม
ลูกเมื่อกี้ลูก 7/20
พักละ เชียร์
น่ารักมาก เป็นมานั่งหน้าไหมพี่ ทะเลทรายอีลังเกลหรือทะเลทราย
โอเคครับ <laughs> ไป ไปพี่เจ้า เอ้า
ผมนึกว่ามันมีรถอยู่ในที่จอดรถอีกคันหนึ่ง ไม่มีแมปแบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยบ้างเหรอ
โอ้โห
คันที่โรดเท่โล่งอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ทำเลย เออน่ามีนะเว้ยเท่นะเว้ย
เออเท่นะ
เออคันที่โรดอ่ะ
แบบคาร์บอยแบบคาร์บอย
เกาหลีอะไรมันเยอะแล้วนะ
เออ
มันมีอีลังเกลเป็นรัสเซียถูกไหม
ใช่ครับ
มิรามาเนี่ยผมไม่แน่ใจ
แซนฮอกเราก็ไทยผสมอะไรปะ
เวียดนามไทยผสมเวียดนามเป็นซันฮอค
เวียดนาม
แล้วก็ แกนดี้นี่ ใจเหมือนกันวะ อยากได้โซนแบบ อินเดียก็ได้ เต้นแบบหลบหลังต้นไม้วิ่งไล่จับกันไทย
ไม่ใช่ เราผมว่าเราดักได้ว่ะพี่เน้น
MB
ใช่เหรอจะมีคนเหรอ
ไม่รู้ว่าลายเครื่องบินมันตัดมาไหนมีคนข้ามสะพานหรอปะ ว่าเราขับไปหาดีพี่
หาก็กลางๆผมว่ากลางๆก็ได้60 คนอ่ะ
เอคาอย่างเงี้ยแล้วรถใน map ก็แบบมัสแตงเงี้ยโอ้ย มันก็มีแล้วนี่หว่ามัสแตงในมิรามา
เท่เลยนะคุณ
อะไรรถอะไรดีวะ คาดิแลก ฟังไว้นะ PUBG พวก dev PUBG ฟังผมไว้ ให้ยืมไอเดียไปใช้ได้
เฮ้ยรถมาครับขวามืออาจจะหมู่บ้าน
นี่ไงคุณจอดรถอีก โอ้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 
ตัวเดียวเอ้ยหลังบ้าน หลังบ้านขวา
ต้นไม้ตัวหนึ่งพี่ต้นไม้ส้ม หัวแตกได้เลยพี่ รวยรวยรวย
ไปผม หมดแล้ว
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วพี่
ตัวเดียวกันวิ่งไวๆมันมา
มีอะไรบ้างสนใจบ้าง
ได้ครับทุกคนได้อยู่นะ
เซตนี้บอกเลยรักเลยเซตนี้
ก็คมอยู่ถือว่าคมอยู่
เซต Happy Meal เซตสุขใจ2ไอสัตว์
ได้
คุณแบงกิ้งสวัสดีครับผม
รถอีกคันพี่มาเลย
โอเค
ไปด้วยไปด้วยคราวนี้จะระเบิด
มาพี่ พัดมาผมเนี่ยว่าเดี๋ยวมันระเบิดปะ
ไปด้วยกันเดี๋ยว
อ๋อคันนู้นเหรอโอเค
โอเค
แล้วพี่แจ๊คบอกว่าไปอีกคันนึงไอ้เหี้ยเมืองเหี้ยนี่รถเยอะไว้สัตว์
นี่ทำไมเสียงแต่มันแบบ เท่จังวะ เหมือนเราไปแบบ ขับรถคุรุมิติย้อนเวลาไป
แก๊งอะ แก๊ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
วู้ฮู้ ไปไหนดีวันเนี้ยพี่ เฮ้ยโอ้ยต้องชนแม่งสักต้นแน่ไอ้เฮียกูเนี่ย
อื้อหือ ประซัดไปหนึ่ง
ใจลายเครื่องบินกันไปว่ะ
ทั้งสองพี่ กระบอกเดียวที่ผมได้ยิน ดาดฟ้าพี่ดาดฟ้า mark สอง ชุดไดโนเสาร์ฟ้ามันมีสีฟ้าตั้งแต่ตอนไหนวะ
ได้ครับ สองตัวสองตัวมีวุ้นลอยด้วย ในบ้านตัวหนึ่ง
ไดโนเสาร์ฟ้าน็อกพี่
ในบ้านชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งครับ
พี่แป๊บนึงมีรถมาเคมาผม
ล็อกซ้ายได้ล็อกได้
เฮ้ยไม่น่าหลบเลยกู
รถขับ
ตายเลยในบ้านตายเลย
โอเคพี่สวยเหลือไกลพี่ที่ผม mark สองพี่ตกรถตัวหนึ่ง
เลยครับ
เชี่ยเอ้ยผมคิดว่าผมจะโดนเคไมผมไม่หลบเว้ยได้แค่ตัวเดียวไอ้สัตว์ ขับไปจอด mark สองได้พี่มันน็อกอยู่พี่
ท้ายบน มันบนเขาอ่ะ เสียง
โอ้เน้นๆหน่อยโฟ หิน mark สองผมพี่ โดนเม็ดหนึ่งพี่
สวัสดีพาร์ท
โอ้ยเฮีย ขึ้นยัดพี่ โอ้
โอ้ยเยี่ยไม่น็อกเลย
ยิงเฮียเลยวะเย็ดแม่ ทำไมผมดูติ๊กเกอร์ตันเล่นแม่นมากเลยวะ หนึ่งเม็ดพี่ สวยครับ
เดี๋ยวรถ
ยิงไม่โดนเห็นไหม ความแม่นมันต่างกันเนาะ ผู้ชม ผมดูติ๊กเกอร์ตันเล่นปืนเนี้ยโคตรเอาเลย แต่ผมยิงเองหมาไม่แดก
ชิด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 
ผมเห็นแล้วพี่เคมาให้พี่
ชุบตัวเองได้ปะ
หมดพี่หมด พัดมีพี่ได้มีปะ
มีตัวนึงพี่น้าผม
ครับ
ตายตายตาย
เป็นไง ขึ้นมาได้ด้วยตัว่เอง
เย้เท
Nice nice
เฮียกูอย่างคมกูบอกเลย
คุณธนกรสวัสดีครับพี่ก็แม่นโอ้โหไม่ได้ ช็อตงี้มันต้องน็อกแล้ว
<laughs>
พี่แม่นผมยิงหรอผมยังงุนหงิดเลย ที่ช็อตมันช็อตชัวร์ครับยิงโดนเม็ดเดียวไอ้
ที่เป็นยูทูบเบอร์นี่แบบผมเทมาเนี่ย ตอนเนี้ย
ดูทูบ้า ไอเชี่ยมอไซค์ไม่กี่โคตรสวยเลยอยู่ๆขับมาห้าว
<laughs> ผมยิงล่วงแบบ
ไอสัตว์อยู่ๆขับมาห้าว
โคตรไหว
เราเหลือรถกันไหมฮะ
เหลือครับผมเหลือแล้วเต็ม
<coughs> เรียบร้อยโควิด
เออพัดแล้วยี่เจมตอนแรกบอกว่าวันนี้24ผมไปวันเกิดผมบ้านคอนโดพินินนะไม่อยู่ก็โอเค เดี๋ยวผมไล่วันหนึ่งพี่วันที่31ไปตรวจโควิด
ผมไม่มีรถอ๋อไม่มี
คุณเหมาสวัสดีครับผม
<laughs> ไอ้เจมเดี๋ยวผมไล่วันที่31นะพี่ไปตรวจโควิดพวกกูแม่งหาแคมป์เลยเหี้ยอยู่ๆจะไปตรวจทำเหี้ยอะไร
ไอสัตว์ อยู่ๆพวกบอกจะไปตรวจโควิด
<laughs>
คิดในใจเอาอีกแล้ว
แล้วพวกกูแหละ อ๋อพ่อลงชื่อให้ไปตรวจ
ไอสัตว์เอาซะหลอนเลย
เอออยู่ๆเดี๋ยววันที่31ผมไปตรวจโควิดนะพี่ <laughs> เอ้ยมีเสียงยิง 335พี่
ผมได้ยินทิศเนี้ยหมู่บ้านนี้พี่
ใช่ใช่ใช่
ไหนหมู่บ้านไหน
แต่หน้าเรา
หมู่บ้าน mark สองครับ
ไกลๆอ่ะ
อุ้ย
ใช่ใช่
โอเค เปิดแมปปุ๊บรู้เรื่องเลย
พี่อัพกดเอ็นนะพัดเวลาขับรถอ่ะ
ในหมู่บ้านไม่มีนะมันอยู่เหมือนป่าข้างหน้ามากกว่า อ๋อหมู่บ้านทางซ้าย
เกียบักกี้ เอ เจอไหมพี่
แม่นอยู่ จาก
อุ้ยในหมู่บ้านปะ
ใช่ครับ ไอ้ข้างนอกด้วยครับ
What the fuck
เอ้ยหลังเขามีเขา260ก็เอานู้นดีกว่าพี่
เอาเข่าใช่ไหมพี่
เขาดีกว่าเออใช่
ได้พี่ชาย อยู่ตรงไหนวะรถผมจะระเบิดแล้วไอ้สัตว์
ใช่เล่นไฮกาวะ
อาจจะพี่
ข่าวนี้เหรอ
ผมเปลี่ยนรถแป๊บน้ำมันผมหมด
ใช่
อ๋อ
เจอละ
มันถนนของอีกฝั่งตรงข้ามอ่ะ แถวนั้นมีป่ะพี่ผมได้ยิน snipe ลึกหน่อยปะ
ใช่
ซ้ายๆหน่อยพี่เออ
ไม่เห็นว่ะแต่
พี่เจอตัวยัง
บ้านอะมี ไม่เจอเลย บ้านนั้นได้มีอุ้ยโอ้โหบ้านนะ
ทุบได้ป่ะพี่
ได้เสพพันเล่นพันชุบได้
ผมค้ำให้มันขึ้นไปเอาไม่ได้ ไอ้ snipe มันเห็นผมละ
ไม่ต้องสมมติก็ได้ครับ
กลัวหลังมาดิ
ตัดเลยดิ
ผมหา snipe ไม่เจอว่ะ
เล่นข้างบนดีกว่าพี่ข้างบนมันมีหลุมอยู่
ได้ครับ
snipe จะน็อกแล้วพี่ อยู่ mark สองผม
มาสองอ่ะ
ใช่ใน mark สองชั้นหนึ่งพี่ snipe ตัวละครสีดำนะ ทำไมผมเห็นอ๋อสองตัวโอเคเดี๋ยวผมโยงให้ ทำไมอ๋อเชี่ยมา map bug ไปแล้วสัตว์ โยงส้มผมพี่เน้น
โอเคครับ
พี่ที่แม่ผม
บ้านมีตัวหนึ่งนะชั้นสอง บ้านอิฐแดงขาวอ่ะ ถังน้ำอยู่ข้างบน อุ้ย มันสไนแม่นจังวะตีเนี้ย
ผมกดดันให้ ไม่โดนเลย
ผมช่วยยากว่ะมันเข้าไปดิ
อุ้ยเจ็บมากเลย
ผมดึงให้ได้ตัวเดียวอ่ะเฮีย
โอ้ยโอ้โหเลย
ไป
ผมแม่งระเบิดไม่ตายฮะ
เอาไงพี่เราจะใส่ต่อวะ
น็อกแล้วครับน็อกแล้วใส่เลยพัด
เหลือแค่บ้านเล็กตัวเดียว
ไอ้เฮียผมเคยมาไม่โดนเลยสัตว์
แค่บ้านซ้ายไกลบ้านสองพี่บ้านสองพี่อ่ะ บ้านหน้าบ้านเราละมันต้องวิ่งมานะ
น็อกสองแล้วครับ
ต้องวิ่งมาครับ
เอาน็อกหนึ่งใช่ไหม
ไอ้บ้านในซ้ายในซ้ายเลยบ้านใหญ่เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อยู่ข้างในอ่ะ
เฮ้ยแม็กบอดไอ้เฮียเล่นตลกอีกแล้ว
ข้างในบ้านพี่บอกข้างในบ้าน
พัดวิ่งไปหาพัด
ใต้ตีนพัดเลย ไม่ได้ยิงผม
ตึกอิดอาจจะชุบครับระเบิดใครอ่ะ
ไอ้ไงมีดตะกิดซ้ายอ่ะ
ชั้นไหนครับ
นี่อยู่ข้างนอกพี่
ไอ้ขวาใกล้ขวาใกล้ขวาใกล้เนี่ย
เฮ้ยไอ้เฮียนี่ชุบตัวเอง พัดไอ้เฮียนี่ชุบตัวเองชั้นหนึ่ง
เจ็บแล้วพี่
ครับไปเลยไปเลย อ๋อสรุปมันไม่ได้ชุบไอ้สัตว์
เฮ้ยมันมีรถมาแล้วนี่
ครับพี่ ชุบตัวเองเนี่ยไม่รู้ ผมพี่เน้น I'm sorry จักรจี้หัวใจ
เอ้ยผมยิงผมเอาไม่ได้เองไหม
แบดเองพี่ ผมเปิดน็อกได้ไวพี่เล่นง่าย
เฮียกูมาถึงกูเห็นหัวมันด้วยแต่กูปาระเบิดแบบไม่เข้าอ่ะลูกแรก
อ๋อเฮียตัดยางไปแล้วนี่หว่า
ผมเองอะขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ มีรถผมอยู่เอ้ยมีรถพัดอยู่
พี่ทู
พาพี่เน้นตายโอ้เศร้า ไม่ได้ reload แม็กไอ้สัตว์เกือบรั่วกู
อุ้ย รถมาหลังบ้าน ผม พันทิพ
เอาคันหลังครับ ไม่ทันวะ
อย่างมีเรื่อง
คันแรกเหมือนจอดวะ
จอดคู่เลยป่ะน่ะพี่
มันก็โดนเราดิพาร์ท จอดอย่างนี้มันโดนเราแล้ว จอดทำไมนี้ ตัดขับล่อให้เพื่อนปะเนี่ยขับแปลกๆแล้ว
อ๋อมันเก็บ airdrop พี่ เอารถเข้าวงวะพี่ผมไปเอารถให้
ได้ครับน็อกสองแล้วอยู่ mark สองผมตัวท้าย สัตว์ นึกว่าเสารถเย็ดแม่หัวคนเกือบแตก อยู่หินที่ผม mark สองครับ อีกตัวหนึ่งผมหาไม่เจอว่ะพัด
พ่อมึงนัดเดียวเข้าหัว เนี่ย
ซ้ำพี่ตัวนี้ซ้ำ
เจอแค่นี้ครับ ทิ้งได้ทิ้งได้ เฮ้ยโหน้ำมันจะหมด น่าจะไปถึง โอเคแปลว่าชุบไอ้แค่4ตัวเหรอวะมองไม่ออกเว้ย
มีสองคัน
ดักแม่งเลยแล้วกัน คันแรกอะผมยิงล่วง2เลยอีกคันหนึ่งผมนึกว่ามาคนเดียว ผมปั๊มยาแบบ ดักฆ่ามันได้ครับ
แต่แบบพี่อักแบบนี้
รถก็น้ำมันหมดแล้วอ่ะพัด
ห้องนี้แหละพี่
เราต้องวิ่งครับ Let's go bro พัด
อุ้ย แม่นเฉย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายเลยผมตายเลย เดี๋ยวเราต้องไปอย่างนี้ครับเราต้องไปอย่างนี้เราต้องไปอย่างนี้ตามโยงส้มผม
โอเค
ค้ำยาเลยเดี๋ยวผมค้ำให้
น่าจะชนเราแล้วเนี่ย
<laughs> รถดีไปน้อง โอ้โหยิงไม่โดนไปขำเขาไอ้ควาย น้องครับน้องครับ อีกตัวผมหาไม่เจอว่ะ Let's go พัด1วิ สีแรงนะเดี๋ยวผมเอารถไปรับ ต่อเนินนี้ดีกว่า
ตัวหนึ่งมันขับรถมาอีกคันพี่ระวังมา
ครับ ตายละตายละตายละ โอ้โหน้ำมันไอ้แม่เย็ดมันคือคันเก่าผมไม่พัด
<laughs>
นั่นเลยถือว่ามาส่งเราได้แค่ครึ่งทาง ก็จัดว่าเฟล โอ้เมืองเฮียอะไรวะเนี่ยกูไม่เคยเห็นโฮซานไพรซัน ไม่เข้าเดียว กลางทุ่งเลยวะ ตรงนี้ครับตรงนี้ mark 2เราไปข้าม mark 2กันเดี๋ยวปะ
โนหมวกอะผมไม่อยากวัดปืนเคาะเท่าไหร่
เฮ้ย70ยิงฟรีครับ โอ้เข้าหินละ ผมโยงให้ผมโยงให้โยงส้มผม2ตี
อุ้ยหลังมา พี่หลังมาหลังมาเห็นปะ
น็อกแล้วน็อกน็อกน็อก เฮ้ยทำไมเขาดูยืนงงๆวะ เฮ้ยทำไมเขาดูยืนงงๆวะเฮ้ยเหมือนบอทเลยวะ
ตายยังพี่ตัวเนี้ย
ยังครับยังครับเหลือยังเหลืออยู่หินตัวหนึ่ง หินม้าของผม
เออแต่ตัวหลังนี่ตายแล้วใช่ไหม
ตัวหลังตายแล้วครับหลังตายแล้ว หิน ตายปะวะไอสัตว์ฟังไม่ออกเก็บเสียงทั้งคู่
อะไรนะ ฮะ
ใครตายวะ
แต่ตัวหินนะพี่ผมไม่เห็นตัว
หินไม่เห็นแล้วใช่ปะงั้นก็อยู่ในบึงอะ ตรงมาร์คสองผมอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้ว เฮ้ยหินไม่ตายครับเหลือหินตัวท้าย
อ้อมสุดแล้วกัน
ผมล็อกหินออกขวาอยู่อะ มันไปหาพันละ โอ้ยเฮีย กูขอเฮียอะไรวะ งง เขาโคตรโปกเลย เหลือแค่ในมาร์คสองละ อยู่ข้างในครับพัดขับรถออกมาแล้ว มาร์คสองครับ เห็นตัวเดียว หายสองตัว
ตายนี่เคลียร์ยังพี่
ยังครับหน้าผมหมดละ ตัวท้ายตัวท้าย
มันนอนอยู่พี่
ใช่วะ ริมหนนปะริมหญ้าใช่ไหม
ใช่ใช่มันนอนอยู่เมื่อกี้ ตบไปแล้ว
ความยาแบบ
อุ้ย
นอนเหรอ
มันนอนพี่ผมหาไม่เจอเลย แกนจัด
อ๋อไอซี
อยู่ริมถนนแถวเนี้ย นั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละ สวย
ไอ้เชี่ยมองไม่ออก